ล่าสุดวันนี้ 28 มีนาคม เวลาประมาณ 13 นาฬิกา 20 นาที เกิดเหตุแผ่นดินไหวรุนแรงในประเทศเมียนมา จุดศูนย์กลางอยู่ที่รัฐฉาน ใกล้ชายแดนไทย ห่างจากอำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอนประมาณ 32 กิโลเมตร วัดแรงสั่นสะเทือนได้ถึง 7.7 แมกนิจูด และส่งผลสะเทือนมาถึงหลายพื้นที่ในประเทศไทย รวมถึงกรุงเทพมหานครมีรายงานว่า แรงสั่นไหวครั้งนี้รับรู้ได้ชัดเจนในหลายจังหวัด ทั้งภาคเหนือ ภาคกลาง โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล อาคารสูงหลายแห่งเกิดการสั่นไหวต่อเนื่องหลายวินาที ประชาชนพากันอพยพลงจากอาคารด้วยความตกใจจุดที่น่าตกใจที่สุดตอนนี้ คือบริเวณสถานีกลางบางซื่อ มีรายงานตึกที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างถล่มลงมาทั้งหลังจากแรงสั่นสะเทือน โดยมีคลิปวิดีโอจากประชาชนในพื้นที่จับภาพเหตุการณ์ไว้ได้อย่างชัดเจน เห็นโครงสร้างตึกพังทลายลงมา ฝุ่นฟุ้งกระจาย เสียงกรีดร้องดังสนั่น ประชาชนวิ่งหนีตายกันจ้าละหวั่นขณะนี้ยังไม่มีรายงานผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตอย่างเป็นทางการ แต่เจ้าหน้าที่กำลังเร่งเข้าตรวจสอบและควบคุมพื้นที่ พร้อมประเมินความเสียหายที่เกิดขึ้น โดยขอให้ประชาชนติดตามข่าวสารจากหน่วยงานทางการอย่างใกล้ชิด และหลีกเลี่ยงการใช้อาคารสูง หรืออยู่ใกล้โครงสร้างที่ไม่มั่นคง จนกว่าจะมีประกาศยืนยันความปลอดภัยอีกครั้ง